บรรยากาศการซ้อมเรือนะครับ โค้งโค้งไอ้บ้านโค้งไอ้บ้านโค้ง วันนี้ก็ตลาดนะครับที่หนองนะครับ วันนี้สาวๆก็จะเยอะหน่อยนะครับ
โอ้แม่งเอา มันว่าเอาไปถัดไทยคู่นี้
มองหนาครับมองหนาครับ ครบแล้วครบแล้ว น้องโอมนะครับคนนี้น้องโอมนะครับ มันยังแรงเว้ยเสียไปหลายมือมันยังแรงอยู่เลย ตัวเดียว
ยังมาแห้งมันเหลือยังมา ยังงานน้ำ
คือเดี๋ยวเบิ้งไปยังควางมาที่เดี๋ยวตายแล้ว
มึงกับมันต่อยเบิ้งไปอย่าฟ้อง
เอื้อไม้สุดที่มันเอื้อไม้สุด
วันนี้เทสกล้องด้วยนะครับ
บอยเบิ้งใกล้ๆไปมันไทยบ่ผม
ให้คู่
เออไพ่คู่ไพ่คู่
อะไร
หนึ่งสองคนทิปบอก
สิบสองครับบ่
ทิปครับเดียว
ครับเดียวครับเดียว
สาม
สามเซตคือเก่า ต่อไปเรื่อยๆเลย
เห็นบ่ผม
หินไตปั่น
เห็นสองคนบ่องศาไป
มันต้องยืนต้องยืน พี่ไม่ต้องไทยขี้มันหรือเขาเห็นสองใบ
กินน้ำไม่แมวไทยกูไหม
หินอะไร
ไม่ ทำให้ทำให้เขาก็คือเลี้ยง
อยากหมูเด้ เดียวยังงูเดียว
ไปกันแล้ว
โอ้ยขอบคุณเด้อ ตัวอะไรจับพวกงู
เฮ้ยมึงหายใจพุ่งเนี่ยไหลกองไทยด้วยนะ
ลมมาเลยที่มันลมมาเลยโอ้มึงดีจะซ่านึงไงนะ เออมันดึงจะมาโกม เออ เออ ไป
ก้ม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  ข้างหน้าก้มไม่เห็นเพิ่นเนี่ย
ซาเนี่ยเอาซาเนี่ยให้มาท่านเปียว
ก้มก้มแนว
เห็นข่อยยืมมักสูงหนึ่ง เจ้าก็โว้ไป เห็นเท่าไรถ่าย เท่าไหร่เนี่ยจะมาหนา ไอ้เปียวเบื้องขางเบื้องขางหัวเนี่ยค่อยขางใส่ สุดยอดนี่ละที่ต้องการที่พ่อก้มหน้าไหล เออหาไรเปียวพวกอยู่ก็โคตรชอบปะ สวย
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยคอนเทนต์เฮ้ยคอนเทนต์
ล็อกไว้ครับล็อกไว้ล็อกไว้ ขันเที่ยวไทยเที่ยวดับเปียงแบบได้ไปขันไทยเงี้ยจะบ่เปียงอะไร บรรยากาศการซ้อมเรือนะครับ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย โอ้ยจนทันนานี้ตัวเอ้ย
มันสู้มาไหนวะเอาขึ้นได้มาดิ ไปไปย่างก็ไม่เจ้าได้มาดิ
เบิดแท้ๆกูว่าอยู่มังนี่ละ เฮ็ดโอ้ยเฮ็ดเป็นตาย่านเลย
บรรยากาศการซ้อมเรือนะครับ
ให้ครับไปไม่ได้พอ